อะ อันนี้เป็นชิ้นเนื้อแบบนี้ คุกกี้ผลไม้รวม วัดค่า AW ได้ 0.3661 0.3661
สามหกไม่เกินค่ามาตรฐาน
ก็ค่อนข้างแห้งถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 0.6 ก็ถือว่าโอเคอะค่ะ มันจะมันจะไปอยู่ทางโซนโซนโทนอาหารแห้งหน่อยนะคะ อันนี้คือลักษณะเนื้อของมันเนาะ เป็นแบบนี้ ค่า AW อยู่ที่ประมาณ 0.3661 นะคะ ต่อไปอุ้ยหกต่อไปกุ้งแพทอดกรอบ ไหนกุ้งแพทอดกรอบนี่ไงเผื่อบางคนอยากทำอาหารทอด อยากทำอาหารทอดขายเนาะว่าเออมีปัญหาเรื่องทอดไปแล้วมันไม่กรอบมันเหี่ยวมันอะไรอย่างเงี้ย เราลองมาดูตัวอย่างที่เขาทำขายกันนะคะ จะลองจับดูก็ได้นะ อันนี้กุ้งแพทอด ลักษณะก็คือ
เอามาจิ้มกับซอส
แห้งมากอยู่นะคะ ที่จับจับดูนี่เนาะแห้งมากอยู่ คนที่ชอบกินอาหารแบบ snack snack หน่อยก็เห็นเนาะค่า AW ได้ 0.1761 0.17นั่นเอาแค่สองตำแหน่งก็พอเนาะ 0.17
กรอบเกือบแข็ง กรอบเกือบแข็งมาก
น้อยมากนะคะ
น้อยมาก
ค่า AW ต่ำมาก เพราะฉะนั้นอันนี้เก็บไว้ได้นาน แต่ว่ามันอาจจะเสื่อมเสียด้วยคุณลักษณะอื่นๆ ก็คืออาจจะเกิดการเหม็นหืนได้ เพราะว่าพวกนี้มันทอดนะคะ มันก็จะมีวิธีการที่บางคนเขาลองใช้กันก็คือ หลังจากทอดเสร็จ เขาจะเอาไปอบไล่ความชื้น เพราะเวลาหลังจากทอดเสร็จอะมันมีน้ำในอาหารที่มันที่มันเป็นไอไอไอน้ำขึ้นอยู่นะเนาะเขาก็จะเอาไปอบไล่ไอน้ำอันนั้นออกอีกอะค่ะ เพื่อให้มันกรอบแห้งขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็มาแพ็คใส่ถุงอันนี้ บางทีเขาก็จะใส่อะไรนะซิลิก้าเจลที่เป็นซองเล็กๆน่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้มันอันนั้นอีกก็อ่าอะไรนะ ใส่แก๊สไนโตรเจนนะคะกำจัดออกซิเจนออกแล้วก็ใส่ไนโตรเจนแทน เพราะว่าออกซิเจนมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดออกซิเดชันเนาะคือกลิ่นเหม็นหืนนะคะ ก็อันนี้จะซื้อมาถุงละเท่าไหร่จำไม่ได้ละสามสิบห้าหรือสามสิบเก้าบาทไม่รู้จำไม่ได้ละ น้ำหนักสามสิบห้ากรัม อ่าอันนี้เสร็จแล้วอันนี้ตัวอย่างอะไรเอ่ยเด็กๆค่า AW
เหมาะกับจิ้มเหมาะกับจิ้มซอสพริกมากเลยนะ
น้องร้องแล้วนะ
เหมาะกับการจิ้มซอสพริกมากเลย
อ้าวเด็กไปหมดแล้วเหรอ เด็กๆไปไหนหมดแล้ว หมดไหมคะอ๋อ มีน้ำมันรำข้าวด้วยนะ น้ำมันรำข้าวสองเปอร์เซ็นต์ทอดเอาเหรอมั้งหรือยังไงเนาะ
ทอดละค่ะ ถ้าถ้าผลิตในไทยนะถ้า
อะไม่รู้ว่า
ของ
ส่วนมาก
ทำยังไง
เล่นเยอะ
ขนุนกรอบค่า AW อยู่ที่ 0.17
ขนุนกรอบนะคะ
ขนุนกรอบ
กรอบเกือบกรอบเกือบแข็งเหมือนกัน
0.67 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เก็บไว้ได้นานค่ะ เพราะมันแห้งมากค่ะ
แข็งมาก
จะเป็นยังไงเนาะ
ชิมได้ค่ะชิมได้ อ่า ต่อไปอันนี้ขนุนกรอบได้แล้วเนาะหนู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 เอาเอาตัวอย่างถัดไปเลยค่ะ เอาตัวไหนอบดี
ถ้าไม่ออกไปจะหมดนะลูก
อะเอา snack หน่อยก็ได้เผื่ออบทิ้งไว้สักหน่อยเผื่อบางทีขึ้นไปดูห้องแลบแล้วก็ลงมามันก็อาจจะได้พอดี ต่อไปเถ้าแก่น้อยแบบอบอ่าเถ้าแก่น้อยแบบอบเถ้าแก่น้อยวันนี้ซื้อมาสองแบบ มีแบบอบกับแบบทอดแผ่นนะคะ แบบอบค่า AW ได้อยู่ที่ 0.1435
โอ้ยิ่งแห้ง
0.1435 ก็แห้งมาก
แห้งมาก
แห้งมาก ก็เก็บไว้ได้นานนะคะ
อาจารย์โทษนะคะ A and W ย่อมาจากอะไรนะคะ A W
Water activity
อ๋อ Water Activity
ค่า water activity แต่เวลาเขียนตัวย่อนะเป็น
ค่า of water
AW
อ๋อเอามันสลับกันเหรอ
สลับตำแหน่ง
สลับตำแหน่ง A and A W ก็คือเป็น water activity แต่สลับตำแหน่งมันควรจะเป็น W A
อันนี้แบบอบ
อันนี้แบบอบนะคะ แห้งมาก
ได้ค่ะได้ได้ชิมเลย แบบอบมันก็จะไม่มีฟองไม่มีพรุนๆที่อาจารย์รุ่งการพูดเมื่อเช้า
อ๋ออยากทดสอบน้ำจิ้มท่านว่าหวานขนาดไหน
มีแบบอบเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบทอดแบบทอดมันก็จะเป็นเนื้อ
ไม่ไม่
ปุยๆอะเนาะเนื้อปุย
ให้น้องเขาทดสอบน้ำน้ำจิ้ม
ๆอะต่อไปเถ้าแก่น้อยแบบทอดแผ่น
ซอสพริกที่พี่เขาทำมาเอง อยากทดสอบหน่อยความหวาน
อะช่วยแกะหน่อย
เถ้าแก่น้อยแบบทอดแผ่น ค่า AW อยู่ที่
ช่วย
0.22 สูงกว่าของแบบอบนะคะ
อ๋อสูง ถ้าแบบท่อจะความชื้นสูงขึ้นมานี่
ถ้าเป็นแบบทอดค่า AW จะสูงขึ้นมานะคะเป็น 0.2266 นะคะเอาหยิบเลย
มีคนสดใสนะคะ คนสดใสนะคะเป็นผู้ช่วยนะคะ
อะไรอะ อะไรอะเล็งใส่
อ่าเป็นแบบนี้
เถ้าแก่น้อยแบบทอด
แบบทอดมันก็จะมีแบบ texture แบบว่าพรุนๆขรุขระขรุขระหน่อย
ขุ่นๆนิดนึง แต่อันนี้แบบอบ
อ่า แบบอบจะเป็นแผ่นเรียบ
เรียบๆนะคะ ก็จะบางกว่า
ๆ อันนี้มันจะ crack กว่าด้วยเนาะแบบทอดมันจะกรอบๆกว่า
แบน เอ่อกรอบกว่านะคะ texture
แล้วแต่ผู้บริโภคชอบบางคนก็ชอบกรอบๆหน่อยก็ซื้อแบบทอด
นี่นะคะ แล้วแต่ชอบแบบไหน
ถ้าชอบเพื่อสุขภาพหน่อยก็ไปกินแบบอบเอา
ไก่ย่างนะ
อ่า ก็ AW เพิ่งวัดได้แค่นี้ค่ะ ได้แค่ห้าตัวอย่าง ตัวอย่างที่หกกำลังกำลังกำลังวัดอยู่
อืม อันนี้กำลังวัดนะคะกำลังวัดค่า
คราวนี้เรามาดูค่า Brix นะคะ
ความชื้น
ของค่า Brix เนี่ยก็คือเป็นการวัดปริมาณของแข็งที่ละลายได้ในของเหลวนะคะ ในที่นี้ก็คือจะเป็นวัดน้ำตาลนะคะ
ไม่เห็นไหม
ก็คือเป็นการวัดความหวานนั่นเอง ใช้เครื่อง hand refractometer ในการวัดนะคะ อุปกรณ์อุปกรณ์ไปไหนแล้วเนาะ
เด็กๆ
เด็กๆน่าจะเอาอุปกรณ์ไปเพราะว่าอยู่กับน้องๆเนาะใครใครยังไม่เคยเห็นน้องๆเอาอุปกรณ์มาให้พี่ๆดูหน่อย
เด็กๆอะน้องๆน้องๆโชว์อุปกรณ์หน่อยค่ะ
อ่า hand refractometer อ่าอันนี้นะคะ เป็นเครื่อง manual ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อมาไว้ใช้ที่บ้านก็ซื้อได้นะคะ มันไม่ได้แพงมาก
อะไร
แต่แต่มันก็
เหมือนกันไหม
หลักพันหลัก
อันนี้ความเค็มค่ะ
ประมาณพันสองพันก็มีให้ใช้
อันนี้วัดอะไรนะคะ
ความหวาน
ค่ะ
ความหวานอันนี้วัดความหวาน
แต่ถ้าไหนเป็นเครื่องที่มันเที่ยงตรงมากหน่อยก็อาจจะหลายพันเนาะสี่ห้าพันประมาณเนี้ย
อันนี้วัดความเค็ม มันต้องมีค่าความหวานมาตรฐานไหมคะ ความหวานความเค็ม
ความหวานความเค็มไม่มีไม่มีมาตรฐาน
อะไรมันเป็นน้ำเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับว่าเราอะอยากให้มันหวานขนาดไหน แล้วเราประเมินของเราเองนี่แหละว่า คุณอยากอยากกินหวานมากขนาดไหนล่ะ คุณว่ามัน
อ๋อ
มันต้องลองชิมไปด้วยอะ อย่างเช่น อันเนี้ยเราลองกินแล้วเรารู้สึกว่าเออหวานถูกใจพอดี
อ๋อ
แต่เราอยากรู้ว่ามันหวานเท่าไหร่เราก็มาวัดด้วยเครื่องอันนี้
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
โอเค เก็ต
ประเภทอาหารที่แบบว่ามันเป็นอาหารแห้งอย่างเงี้ย
นี่นะคะ
ถ้าเราอยากวัดความหวานเราต้องผสมอะไรให้เป็นน้ำไหมต้องมี
ค่ะละลายน้ำ
น้ำ
อย่างน้อยก็อัตราส่วนสักหนึ่งต่อหนึ่งลองดูค่ะ แล้วเราจะใช้แค่หยดของเหลวอะค่ะ มามามาวัด
ก็สามสามว่าความหวานอะไรอยู่
นี่ อันนี้อู้อันนี้หวานมาก
ผมซื้อแล้วสามพันนะครับ
ไม่ไม่มีบรรทัดฐานค่ะ ไม่มีบรรทัดฐานมันบอกแค่ว่ามีมากหรือมีน้อยมีเท่าไหร่
ลองดูที่มันเป็นความหวานศูนย์เปอร์เซ็นต์ดิมันหวานเท่าไหร่ อืม
มันบอกปริมาณว่ามีเท่าไหร่
คือประมาณว่าเอ้ยหวานศูนย์
เปอร์เซ็นต์นะ
ถ้าคุณอยากกินหวาน
อ๋อ มันจะได้แบบว่าถ้าลูกค้าชอบรสนี้ก็จะได้แบบค่าเรทตัวเลขนี้เท่ากันทั้งหมดทั้งโรงงานอะไรอย่างนี้
มากมันก็ มันก็จะส่งผลต่อร่างกายว่ามันหวานมากเกินไปคุณเป็นคนเบาหวานนะ
ก็เดาอย่างนั้นเลย
เนาะ เออโอเค น่าจะเป็น
ไม่ค่ะ ไม่มี ไม่มีกฎหมายบังคับเพราะว่าเรื่องความหวานมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องความมันเป็นเรื่องความชอบของเราอะนะ
พึงพอใจ ความพึงพอใจของเราเอง
แต่แต่แต่ แต่แต่น้ำเมาเสียภาษีความหวานนะครับ
ไม่
อันนี้ไม่รู้หรืออันนี้ไม่รู้
สามสามีเก็บความหวานของผลไม้ด้วยนะครับ
ภาษีน้ำตาล ภาษีน้ำตาล
ลิตรละ
ภาษีน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลนะ
ไม่ภาษีภาษีความหวานของผลไม้
เอาเหรอ
ภาษีความหวานของของเครื่องดื่ม
หวานหวานน้อยเก็บ หวานมาก ไม่ไม่ของของน้ำผลไม้เนี่ยครับ
ของน้ำผลไม้
อ๋อ
ไม่น้ำทุกประเภทอะ
ลิตรละห้าบาท จำสามิตเก็บนะครับ
อ๋อ อ๋อเขาก็จะเก็บใช่ไหมคะ
ลิตรละห้าบาท
อย่าใส่เยอะ
ยิ่งกว่าแพงครับ
แล้วแล้วปกติที่ทำอยู่เนี่ยได้ได้เสียเงินค่าน้ำหวานค่าความหวานใช่ไหม
เสียครับ เสียเสียให้สรรพสามิตเก็บ ถ้าเราผลิตน้ำเมามาเขาก็ต้องคิดว่ากี่ลิตรกี่ลิตรต่อปี
อืม
เขาจะประมาณการ
มันหนักอยู่นะตอนนี้ปัญหาเรื่องที่สรรพสามิตแหละครับความหวานของเกษตรกรผลไม้เกษตร
อืม
ผลไม้ธรรมชาติก็ยังเสียนะครับ
อืม
เราไม่ใช่อ้อย
สรุปทำอะไรนี่
พวกมัน
ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ทำอะไรเสียเงินหมด
กระดิกกระดิก
เขาไม่ได้กำหนดแต่เขาแต่เขาคิดภาษีเนาะ
น้ำผล ครับเขาเขาคิดเขาค่าความหวานความหวานของผลไม้และรายการเรามานำมาบรรจุเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ขายเลย
การดูเรื่อง
กระดิกกระดิกกระเดี่ยวเนี่ยไหมล่ะ
เขาที่ค่าความหวาน แต่ก่อนไม่มีตอนนี้เริ่ม
อืม
ขึ้นอยู่กับว่ามันแปรรูปหรือเปล่า ถ้ามันแปรรูป
เยอะนะครับ
ข้าวพอง
รูปแล้วมีบรรจุภัณฑ์เขาจะคิดภาษี
อ่ะเดี๋ยวน้องๆนะวัดไอ้นี่ให้ดูเนาะว่าแนนซื้อเจเล่บิวตี้มาสามรสชาติแนนอยากรู้ว่าแต่ละรสชาติเนี่ยมันหวานเท่ากันไหม
อืม
ผลก็คือไม่เท่ากันนะคะ มีสามรสชาติมี blackcurrant
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหมหญิง
blackcurrant สีม่วง
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลศูนย์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหม
ๆบอกว่าน้ำตาล
เปอร์เซ็นต์ไหม
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรอ
เออ
แต่ความหวานมันไม่เกี่ยวนะอ่าบางทีมันหวานจากหญ้าอื่นมันไม่ได้วัดกัน
อ่าหวานอย่างอื่นเป็นสารทดแทนความหวานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อันนี้เป็นรสชาติ
น้ำตาลศูนย์ก็จริงเลย
รสอะไร แอปเปิลอ่าแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล flavor กลิ่นรสแอปเปิลแล้วก็ตัวนี้จะเป็น
มือรูดของเล่นใหม่จ้ะ
อืมของ
อะไรเนี่ยอาซาอิ
ทำไมต้องส่องอะ
อาซาอิเบอร์รี่นะคะ
เอาก็ส่องดูไงข้างในมันจะมีมันมันจะมีคล้ายๆอุณหภูมิวัดขึ้นเลยนะ
สามตัวนี้นะคะ ความหวานต่างกัน
เอาเหรอ
ใช่พี่ลองส่องดูหนูส่องดูแล้ว
ถ้าเป็นอาซาอิเบอร์รี่อ่า
ส่องมั่งสิ
ไปส่องสิมันจะมีอุณหภูมิขึ้นเลยแบบว่าวัด
อาซาอิเบอร์รี่นี้ความหวานอยู่ที่ 9.1 Brix
ขึ้นอย่างนี้เลย
นะคะ 9.1 Brix อยากรู้ว่ามันหวานขนาดไหน 9.1 Brix ก็ลองชิมดูนะคะ
ขอส่องกับน้องเขาละ
เช็ดเช็ดกัน
ไหนว่า
รสแอปเปิ้ลรสแอปเปิ้ลอันนี้
เราจะวัดความหวาน
เออ
น้อยกว่าเพื่อนนะคะ
นั่นไง
ต้องล้างล้างน้ำ
รสแอปเปิล6.3 Brix ค่ะแสดงว่ามัน
ตอนแอปเปิล
นี่นี่เดี๋ยวพี่เขาวัดน้ำเมา
มันมันหวานน้อยกว่าเพื่อนอะนะคะ
ที่รักขอดูหน่อยมันเป็นยังไง
ต่อไป blackcurrant
ใช่ มันจะขึ้นเลย
มันเป็นยังไงเพื่อนๆเห็นปะ
มันจะขึ้นเป็นบิด
blackcurrant หวานกว่าเพื่อน
ไม่เห็นหรอกมันต้องขยิบมันต้องหลับตา
ความหวานยี่สิบสามสิบขึ้น
มันต้องเอาเหมือนส่องกล้องอะพี่อืม
9.3 ค่ะ ตัวนี้ blackcurrant 9.3
ไหนวะ
เห็นไหม
มีอะไรวัดเพิ่มอีกโออิ
ถอดแว่นตา
ถอดให้หน่อย
ชิรสน้ำผึ้งมะนาว อ่านี้
โทษนะโทษนะโทษนะ
ก็อยากรู้เนาะว่าที่เขาขายตามท้องตลาด มันหวานเท่าไหร่นะคะ
อ่าเห็นยัง
อ๋อเห็นแล้วทำไมมันมืดจังอะ
นั่นแหละ
เข้มข้นหรือความดื่น
เขาจะมีมาตรฐานมาหรือเปล่าว่าห้ามเกินห้ามเกิน
มันต่างกัน
ใช่ไหม
เท่านี้เท่านี้หรือเปล่า
เยอะไงต่างตั้งห้า
เออก็รู้สึกเค็มเนาะและความ
แต่ว่า
สิบแปดกับแปดสิบสามมันต่างกันห้ามันมัน
หวานล่ะเอาความหวานคือตัวนู้นวัดตัวนู้น
มันขึ้นอยู่กับ
โอ้แต่ละอันนี่มันมันมัน
ก็มัน
อ๋อ
เค็มแยกกัน
ขึ้นอยู่กับ
หนูต้องเช็ดก่อนใช่ไหมเอาวัดว่าตัวอื่นนะถ้าวัดตัวอื่น
วัตถุดิบด้วยช่วงไหนถ้าลูกเม่ามันแดงมากเกินไปเราก็ต้องต้องตามความหวานนั้นมา
อันนี้คืออะไรน้ำยาอะไร
น้ำกลั่นเฉยๆค่ะน้ำน้ำ
อันไหนมันจะเปรี้ยวเกินลองชิมดูครับ
น้ำทำความสะอาด
น้ำค่ะ
ถ้าถ้าว่าลูกมันแดง
หวานไหม
แต่ว่าสุดท้ายนะมันก็ต้องปรับปรับ Brix ไง
ครับ
แบบปรับน้ำตาล
อ๋อซับเช็ดไม่ได้ใช่ปะ
ต้องคำนวณ แต่นั้นก็มองว่าสิบแปดกับสิบสามมันต่างกันตั้งห้าองศาตั้งห้าเลข
อ๋อเช็ดได้หน่อยหนึ่ง
มันก็เยอะอยู่นะ แสดงว่าแต่ละล็อตอาจจะรสชาติไม่เท่ากัน
อืม
ไม่ไม่ต้อง
อะหนูจะวัดอะไรต่อ
ต้องผลิตแต่เราต้องต้อง
เออเอาวัด
บีบความหวานต้องได้เท่ากัน
อันนี้หนูจะวัดความเค็มต่อใช่ไหมคะ
ตามนั้นอะมันต้องเท่ากัน
ความเค็ม
มัน
แต่อันนี้มัน
ไม่ค่อยมีความเค็มแล้วค่ะ
มันเยอะ
อันนี้มันจะเป็น
กำหนดไว้ว่าจะเอาแค่สิบสาม
มันเป็นความหวาน
ผสมแล้ว
นะ
แล้วอะ
มันโดดมาสิบ
พี่ปุ๊
สิบสามนะพอดีสิบสามสิบสี่เหมือนเรากินแตงโมมันจะสดชื่นพอดีถ้าพูดถึง
แปดนะ
พวกแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่ของเหลววัดได้ไหม
อ่า โอเค ส่วนความชื้นเครื่องวัด
ถ้าอัน
มันวัด
ความชื้น
นี้มัน
ได้เฉพาะของเหลวใช่ไหมอันนี้นะ
เขาเรียนรู้ไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้ต้องไปละลายน้ำ
เจ๊งไปแล้ว
อ๋
เจ๋งไปแล้วใส่
มันจะเจือจาง
อ
ผสมชอบตลาด
เหมือนเดิมส่วนมากเขาจะวัดเป็นน้ำ
เครื่องวัด
อ๋อเป็น
มากกว่า
ความชื้นมี
เป็นของเหลวมากกว่า
ก็เอาไว้วัดปริมาณความชื้นทั้งหมดที่มีในอากาศว่าปริมาณน้ำทั้งหมดนะคะมีเท่าไหร่
โอ้โอเค เปิดโลกเปิดโลก เปิดโลกอุ้ยหนูระวังนะลูก
ก็เรียนรู้โออิชิเท่าที่เรียนรู้
ค่ามาตรฐานมันเท่าไหร่
มีของเล่นใหม่แล้วเรา
เนาะ
อืมของเล่น
ซื้อมาเล่น
ก็จะทำ
มีของเล่นใหม่แหละ
ความหวานก็จะเช็ค
ค่าความมาตรฐานมันเท่าไหร่
อันนี้
ที่เราผสมที่
อันนี้น้องแพลวจะวัดอะไร
มันไม่เคย
อันนี้ความอย่างนี้ความหวานเลยนี่
มาตรฐานเนี่ยบอกไม่ได้นะว่าเท่าไหร่
อันนี้
อ๋อหนูวัด
แต่แนนบ
น้ำเมาน้ำเมา
น้ำ
อก
ของพี่
เมา
ยกตัวอย่าง
เขา
ตัวนี้มันจะมีสอง
เช่นคุณจะทำได้
อ๋อ
ราคา
คือ
ใส่เยอะ
ราคาสาม
แป้ง
อยากอยากวัดใหม่
ร้อยกับราคาพัน
อันนี้วัดความหวานใช่ไหมคะ
พวกแป้งที่เป็นแป้งผงทั้งหลายเขาจะกำหนดความชื้นไม่เกิน 14 เปอร์เซ็นต์นะคะ
แต่เราไปขึ้นคือวัดแค่ถ้าเป็นข้าวของจีนเนี่ยจะถูก
แล้วแต่ชนิด
ยิ่งแห้งยิ่งดีใช่แล้วแต่ชนิดของผลิตภัณฑ์
สามสี่ร้อยกว่าบาทแต่เดี๋ยวนี้นะแต่ก่อนมัน ตกเครื่องแพงไม่ใช่
อย่างแป้งก็ไม่เกิน 14 ไม่ไม่เกิน 14เปอร์เซ็นต์ข้าวเขากำหนดความชื้นเท่าไหร่
มันเจือจางอะ น้ำมัน
14 อ่า14เปอร์เซ็นต์กัน
ครึ่งราคา ต้องวัดอะไร
ค่ะ
แบบเหมือนกันแต่ว่ามันแพง
ค่า AW กับค่า moisture ไม่เหมือนกันนะคะ
เหมือนกับ
ไม่เหมือนกัน อันนี้คือ
ของ
moisture เนี่ยไอความชื้นอย่างเงี้ยเหมือนเป็นปริมาณความชื้นทั้งหมดที่มีในอาหาร
ของของดีของดีอะกับ ของจีนมันก็ถูกสองร้อยสามร้อยขวดนี่นะ
แต่ตัวเนี้ยถ้าให้พูดภาษาง่ายๆก็คือ
แต่ของโรงงานมันเครื่องของ
ปริมาณน้ำอิสระที่มีในอาหาร
ความเข้มข้นนะ
เพราะมันจะไปสอดคล้องกับการเจริญของเชื้อจุลินทรีย์
แต่มันจะอยู่ที่ตัว
ถ้าค่า AW มีค่าสูง เกิน 0.6 เงี้ยค่ะมันก็จะไป
เท่ากันหมด เครื่องเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งเท่ากันหมด
มันก็จะไปเป็นการพยากรณ์นะว่าว่าเชื้อจุลินทรีย์จะมีน้ำ
วัดวัด Brix เท่ากันความหวานเท่ากัน
อุดมสมบูรณ์ในการรับในการกินอาหารอะไรของตัว
น้องเขาว่าสองรอบก็เท่ากันอยู่นะ
ไม่เครื่องมันราคาเท่ากัน
เองค่ะ
โอ้
ไม่ไม่มันมันมันอยู่ที่เครื่องใช่ใช่ราคามันของผมมันจะสูงหน่อย ราคาของโรงงานมันจะสูงแต่ของของน้อง
อันนี้มันคำนวณให้อัตโนมัติเลยพอ
เทราดลงไปเลยโอเค หยดเลย
แค่เอาเข้าไปแล้วมันก็ส่งตัวเลขเลยค่ะว่าได้เท่าไหร่
หยดใส่เลยหยดเดียว
ตอนเข้าไป
ไม่เป็นไร
มัน
แล้วทีนี้ก็ชิม หวานหวานหวานเลยไหมแจกให้ชิมเลย
เจ๊อ๋อ ให้น้องเขาชิมกันเลย
อ่าชิมชิมทุกคนเลยว่าหวานไหมรสชาติมันจะอมเปรี้ยวไหมน้ำเมาแต่ถ้าน้ำร้อยมันจะหวานจริงนะน้ำร้อยยี่สิบบิก
อันนี้พร้อมดื่มเหรอพี่
ครับพร้อมดื่มครับ
หาแก้วรอ
น้ำแรกเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเราพร้อมดื่มคือผสมน้ำตาลผสมน้ำไง
อะน้องแพมน้องพลอย อันในค่าในเครื่อง AW ตอนนี้ตัวอย่างอะไร
ห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ผสมไม่ผสมอะไรเลยน้ำก็ไม่ต้องผสม
อันนี้ค่ะ
เออเร็วจังเลยอะ
สเน็คไง
อันเนี้ยเสร็จแล้วอะ
สเน็คเอ้ยไม่ใช่สเน็คข้าวซอยค่ะ
อ้าว ได้ข้าวซอยใช่ไหมตัวนี้เนาะ
กี่บิก
ข้าวซอยได้ 0.531 ค่ะ
ห้าบิกใช่ไหม ดูเครื่อง
อ๋อ นี่ไงค่า
0.53
AW ศูนย์จุดห้าสาม
ข้าวซอยจากปูนู่นเลยนะนี่ แปลว่ามันมีแบบมัน
บอกอาจารย์ตัวนี้
มันไม่แห้งอะมันไม่ได้แห้งมาก
ตัวนี้สิบห้าบิก อาจารย์ ตัวนี้สิบห้าบิก
อยู่ที่เครื่องอาจารย์
ตัวนี้เครื่องสิบห้าบิก
เครื่องนี้กับเครื่องนี้ไม่เท่ากันเหรอ
แสดงว่ามันเพี้ยนบอก
มันขึ้นอยู่กับ
โอ้ยนี่มันมันเกลือ
ใช่ไหม
อันนี้วัดเกลือ
เอ้าไม่ค่ะ
นี่ไงซอสนี่ไงซอส
แล้วอันนี้ล่ะคะ
เครื่องวัดแต่ละอัน
มันอาจจะมีหลายตัวไง แต่นี่มันซอสนี่เกลือ อันนี้ก็เกลือ เกลือจะวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นถ้าเป็น
ความหวานบิก
น้ำตาลอะมันจะเป็น Brix
เป็นบิก
อืม
อันนี้อันนี้วัดได้เท่าไหร่นะ
สิบห้า
สิบห้าก็มีน้ำตาล เอ้ยมีเกลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วตัวคือความเค็มอันนี้ล่ะคะมันทำไมขึ้นเป็นสี่สิบสองตัวนี้เป็นสิบห้าหน่วยมันต่ำขึ้นใช่ไหม
ตัวนี้ตัวอย่างเดียวกันเหรอ
ค่ะ
ตรวจมาน้ำเมาคุณพี่มานี่แหละ
ตัวนี้เป็นช่วงศูนย์ถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ตรวจตรวจความเค็มน้ำเมา
ใช่ค่ะ อันนี้มัน
ตรวจคุณภาพ
ยี่สิบแปดจุดหก
พูดซะ
หนูตรวจตัวนี้ได้สิบห้า
เขาบอกว่าตรวจคุณภาพ
ชิมได้ชิมได้
อ่า
ตรวจตัวนี้ได้สี่สิบกว่า
ช้างชัยโย
ค่าเปอร์เซ็นต์
พร้อมดื่ม อู้ใส่น้ำแข็งแล้วยกซดนี่แบบมีแฮงเลยนะ
เอาหนูหนูเอาตัวนั้นมาตรวจตัวนี้ไหม
มากเลยนะ สุดยอดเลยนะ
ร้อยยี่สิบครับ
สุดยอดสุดยอด
จริงๆมันก็มันคน
เรามาดูห้องปฏิบัติการนะคะ ภายในเป็นยัง
ศาสตร์ทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ water bath เครื่องเครื่องอะไรเครื่องวัดเพจ
ห้องแลบ โอ้นี่เครื่องต่างๆ
อ่า เครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆเครื่องวัด pH อย่างเงี้ยค่ะ
เมลเทอร์ อันนี้เครื่องอะไรคะอาจารย์
อันนี้เครื่องวัด pH ค่ะ
pH ค่ากดด่าง
ใช่ใช่
อันนี้อะไรฮอส
ก็ง่ายสบายค่ะ แค่เปิดเครื่อง calibrate มันนิดหน่อยแล้วก็จุ่มวัดได้เลยว่า
อื
product เรามีค่า
ม
pH เท่าไหร่ก็วัดได้เลย
อันนี้ล่ะคะ เครื่องอะไรวัดความร้อนเหรอ heat sir
อันนี้ hot plate ก็คือเป็นเป็นเป็นเหมือนกระทะให้ความร้อนนะคะเอาบีกเกอร์มาตั้ง
อืม
แล้วก็ให้ความร้อน
เหมือนกระทะเหมือนเตา
สั่นได้ด้วย เครื่องนี้ก็โบราณแล้วตั้งแต่ปีห้าหก
โอ้ ใช้มาเป็นสิบปีละ
นี่จะเป็นแลบแบบแลบทั่วไปแลบจูนแล้วก็เครื่องแก้วแล้วเป็นหญิงห้องหนึ่งทะเบียน
อัน
สมัยนู้นมีไหมคะ
ไม่มีก็คือไปใช้กับคณะวิทย์
อัน
อ๋อ
ถ้าผู้
ของฟู้ดอยู่คณะวิทย์
ได้ค่ะ
อาจารย์ค่ะ ถ้าผู้ประกอบการทั่วไปอยากจะเข้ามาใช้
อยู่เกษตรนี่แหละ แต่ว่าเขาให้ไปใช้
มาบริการ
ขอความอนุเคราะห์ค่ะ ตอนนี้ขอความอนุเคราะห์ก่อน
ได้อยู่ใช่ไหมคะ อ๋อ ความอนุเคราะห์ได้อยู่เนาะ
ก็ ถามพี่เขาอยู่ว่าถ้า ถ้าขอความอนุเคราะห์เราได้ไหมอะไรบอกได้ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ
ได้อยู่เนาะ
hot air oven เอาไว้อบเครื่องแก้ว
อ๋อ
สมมติว่าเราจะทำแลบจุน
อบเครื่องแก้ว
ทำแลบจุนแล้วเราก็ใช้เครื่องนี้อบเครื่องแก้วร้อยแปดสิบองศานานสามชั่วโมง
อ๋อ
ขอเหมาทั้งห้องเลย ทำอะไร ขอใช้งาน
อันนี้พวกอุปกรณ์เนาะ
ค่ะนี่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับ
กรวยแก้ว บีกเกอร์
วิทยา
เอามาโทรศัพท์นะเอามาที่โทรศัพท์นะ
เรามี อะไรคุยกันมันจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องต้องขึ้นมาค่ะ
เป็นเครื่องสกัดสาร เป็นเครื่องสกัดสารสกัดด้วยน้ำก็ได้ หรือว่าจะเป็นอะไรนะเรียกอะไรที่มันทำละลายแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย
มะม่วง มะม่วงมาสกัดได้กิน
ได้
มะม่วงมาสกัดกิน
สารมันมันจะเป็นน้ำออกมาพวกน้ำมูลน้ำมัน
หลักการเดียวกันกับเครื่องกลั่นเหล้าไหม
มันกลั่นมันกลั่นออกมาค่ะ
อ๋อเป็นเครื่องกลั่น
มะม่วงมาสกัดกลิ่น
มีสกัดสกัดแล้วก็กลั่นออกมาในตัวออกมาก็กลายเป็นน้ำมันหอมระเหยอะไรอย่างนี้เลย
น้ำมันกัญชาก็สกัดได้
อันนี้ตั้งแต่ได้เครื่องมา
ยังไม่ได้ใช้เลย
ถ้าจำไม่ผิดนะ ได้มาปีที่แล้ว ก็ใช้งานแค่ตอนสาธิตตอนเขาสอนแค่นั้น แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่มีใครทำอะไรเลย
ดูดู
ต้องหาหาอะไรดี
ดูดูคาบอันนี้ก็รู้
หาอะไรมากันหาเรื่องมาทำแล้วพวกเราหาเรื่องมาทำแล้ว
ดูคาบอันนี้ก็รู้แล้วว่าไม่ได้ใช้งาน
อืม ยังใหม่อยู่เลย
จำจำราคาไม่ได้แล้วแต่ว่าแพงอยู่น่าจะเก้าแสนหรือล้าน แต่ตัวนี้กำลังน่าเล่น เพราะว่ามันใช้สกัดสารนั่นนี่ได้ สกัดสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
จะรู้ใช้ให้คุ้มเลยค่ะไม่รู้
มันไม่มีใครเอามา
อะไรก็
ก็เลยไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้เลย
เออ อะไรเนี่ยเซวี่
แล้วแล้วเรื่องเรื่องสีเรื่องสีจริงๆ เราก็จะมีเครื่องวัดสีอยู่ เพราะว่าเวลาทำงานวิจัยด้านด้านแลบของฟู้ดนะมันจะต้องมีการวัดสีเนาะแต่เครื่อ วัดสีเราน่ะมันเสีย เป็นแบบ mobile ยังไม่ได้ทำเรื่องขอครุภัณฑ์ตัวใหม่ แต่มันมีมันมีเครื่องวัดสีที่เป็นตัวตั้งโต๊ะ และเป็นของงบจังหวัดอยู่ชั้นสี่อันนั้น อันนั้นไม่ถือว่าเป็นการดูแลของฟู้ดก็เลยก็เลยไม่พูดถึง
อาหารนะครับ
ใช่ค่ะใช่ มันก็จะมีการยิงแสงผ่านผ่านตัวตัวอาหาร เราจะเอาอาหารใส่ภาชนะที่ที่มันมีมากับเครื่องอะค่ะ วางไว้แล้วมันก็จะมีการยิงลำแสงปุ๊บ มันก็จะกำหนดค่ามันอะไรนะมันจะเป็นมันจะเป็นค่าทางด้าน food เนาะ L star A star B star อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ LAB อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องความโทนสว่างความสว่างความมืด อ่า เรื่อง A star ก็จะเป็นโทนสีแดงหรือเขียว B star ก็จะเป็นโทนสีเหลืองหรือน้ำเงิน มันมันเป็นค่าค่า เฉพาะทางทางด้าน food น่ะ เวลาเราวิเคราะห์ตัวอย่างอาหารก็ ยิงยิงลำแสงปุ๊บทีเดียวมันออกมาเลย L star A star B star มีค่าเท่าไหร่ แล้วมันเป็นการเป็นการพยากรณ์เป็นการอธิบายว่า อาหารตัวเนี้ยมันไปทางโทนสว่างนะ แล้วมันก็จะมีตัวเลขบอกเลยว่าเลขเท่าไหร่ อาหารนี้ไปทางโทนสีแดงนะ มันก็จะมีค่าตัว A อะออกมาว่าได้เลขเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น มันจะเป็นเฉพาะทางทางด้านฟู้ดหน่อย ส่วนด้านนี้สีเหลือง สีเหลืองอันนี้ก็สนุกค่ะ เครื่องวัด texture
สนุกค่ะ ไป
เครื่องวัด texture ก็คือ วัดลักษณะเนื้อสัมผัสของอาหาร ความกรอบความนุ่มความเหนียว
อืม
ความยืดความอะไรต่างๆนะอาหารเราก็วางไว้บนนี้ อันนี้เป็นหัวโขลกมีหัวหลายหัว หัวมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
อืม
อ่า มีหัวหลายแบบ หัวแบบตัด อันนี้สมมติว่าวัดขนมปัง ดูดูความเหนียวของขนมปังเนาะใช้ลวดอันนี้ตัดชึบ
อ๋อ
เอาอันนี้นะมาใส่อันนี้นะ อันนี้ก็จะปรับฐานให้มันต่ำลงหรืออะไรก็ว่ากันไป
อืมอืม
อันนี้อันนี้จะเลื่อนขึ้นได้อยู่นะคะ เราก็ใส่เราขันน็อตใส่เข้าไป มันก็จะตัดอันนี้ลงมาตัดขนมปัง หรือสมมติว่าทำเจลทำทำแยม ใช้เป็นหัวนี้ลองทิ่มทะลุเป็นการทดสอบการทิ่มทะลุว่า มันมีแรงต้านแรงหนืดขนาดไหนไอตัวแยมนั้นมันหนืดมันแน่นขนาดไหนเนี่ยค่ะ มันเป็นวัดลักษณะเนื้อสัมผัสอาหาร มันก็จะเลื่อนลงมาฟืบมันก็จะแทงลงมาในเนื้อแยมเรา หรืออะไรนะที่เขาชอบทำพวกโฆษณาพวกความแน่นของผลไม้ ผลไม้สุกหรือผลไม้ดิบเงี้ย ถ้าดิบมันก็จะต้านมาก อันนี้มันก็จะนานเอ่อทิ่มทิ่มยากหน่อย ถ้าเป็นผลไม้สุกมันก็นิ่มเนาะมันก็จะทะลุทะลุได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะ วัดแรงต้านมันก็แสดงค่าออกมาเป็นกราฟออกทางคอมพิวเตอร์ มันเป็นเครื่องที่สามารถจำลองการเคี้ยวของมนุษย์ด้วย มันจะมีโหมดให้เลือกที่แนนชอบใช้แนนชอบใช้โหมด
อืม
TPA Texture Profile Analysis
คล้ายๆว่าคล้ายๆเราจะรู้ว่าไอ้อาหารตัวนี้มันแข็งมันอ่อนอะไรคือมันเหมาะกับความต้องการของผู้บริโภคไหม
อื
ใช่มันมันเป็นเรื่องคู่กัน
ม
ความชอบของผู้บริโภคก็ใช้ประสาทสัมผัส โดยใช้ตาหูจมูกปาก แล้วก็ให้คะแนน แต่มันจะสัมพันธ์กับเครื่องอันนี้ เครื่องนี้จะบ่งบอกว่าเป็นเป็นเป็นการบ่งบอกค่าทางวิทยาศาสตร์ เป็นการเป็นการบอกค่าตัวเลขนะว่า ผู้ผู้บริโภคเนี่ยบอกว่า เออผมกินเข้าไปแล้วรู้สึกรู้สึกเหนียว
ตัวตัวนี้ดีแล้ว
แต่มันเป็นมันเป็นความรู้สึกของคนไง มันไม่รู้หรอกว่ามันเหนียวมากเหนียวน้อย มันต้องใช้เครื่องวิทยาศาสตร์บอกมาเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะมาคุยกันด้วยตัวเลขว่า
อืม
ค่าเนี้ยตัวเลขเท่านี้ แล้วคนก็บอกว่ามันเหนียวมาก เราก็จะมาแปลความ
อย่างอย่างเมื่อกี้ว่ากุ้งกุ้งแข็งนะกุ้งแข็งเกินไปนะ
ในทางนี้ อ่าใช่ ความกรอบความนุ่ม ความเหนียว ความนิ่มอะไรเนี่ย พวกนี้จะใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าเลือกหัวโผล่ให้มันถูก อย่างอันนี้อะก็จะเป็นแบบแรงกดลงไปแบบนี้ ดูความเด้งดึงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
ดูความเด้งดึงอย่างเช่น ขนมปัง ขนมปังที่ผลิตออกมาปกติมันก็จะเป็นเป็นรูปทรงเป็นปอนด์เนาะอยากรู้ว่ามันมีอัตราการคืนตัวสูงขนาดไหนความนุ่มกดลงไปแล้วมันฟูเด้งขึ้นมา ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้หัวโปรบตัวเนี้ยได้ กดลงไปปุ๊บขนมปังก็ยุบยุบแล้วพอถอนหัวโผบขึ้นขนมปังมันดีดตัวขึ้นมาขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ย
อาจารย์ขออนุญาต
มันก็จะดู
วางนะหนักไหมนะโอ้อะคริลิกไม่หนัก
เป็นเหมือนอะคริลิก ไม่หนัก
เท่าไหร่
อันนี้ไม่หนัก น่าจะรุ่นไม่แพงมาก
อาจารย์คนที่ทำงานในห้องนี้ไม่มีแอร์ใช่ไหมคะ
เปิดหน้าต่างอย่างเดียว
อยู่ อยู่กันได้ยังไงคะน้องเขาจะวัดอาจารย์จะค่าวัด texture ได้กี่ชั่วโมง <laughs> เก่งมากเลย
ตอนเด็กๆเรียนเด็กๆก็อดทน
อดทนเก่งมาก
อันนี้ก็วัดความหนืด
อืม
ที่เราไปสอบถามผู้บริโภคได้ค่ามากน้อยที่ให้ค่าหนึ่งถึงเก้าอะไร
ป้าสุดยอดไบโอโครมมูลค่าห้องนี้น่าจะเป็นสิบล้าน
มันคนละมันคนละวัดมันคนละประเด็น
ว้ายไม่ว่าล่ะ
ใช่ไหมไม่ต่ำกว่าสิบล้านอะ
อันนั้นอะมันเป็นการ
พี่กูเครื่องนั้นก็เก้าแสนจะ
มันเป็นการทดสอบ
เออ
ล้าน
มัน
ล้านแล้วอะ
ให้เป็นค่าคะแนนเลย
ล้านหนึ่งถ้าทำถูกตกแตก
อันนั้นก็เป็นเรื่องนั้น เรื่องนั้นว่าคนชอบมากน้อยแค่ไหนวัดความ
เครื่องนี้เอาเป็นอย่างละล้านอย่างละอย่างเป็นล้าน
แต่เนี้ยมันเป็นการวัดทางวิทยาศาสตร์
อืม
จะเอาตัวตัวนั้นเหมือนในคราวนี้แล้วก็มาเทียบ
แปลผลสอดคล้องกัน ให้แปลผลสอดคล้องกันได้ อย่างเช่น คนให้คะแนนเรื่องความเหนียวว่ามันเหนียวมาก คนก็จะให้คะแนนน้อยว่าไม่ชอบได้เลขหนึ่งเลขสองก็จะมาดูที่เครื่องนี้ว่าทำไมคนถึงไม่ชอบทำไมให้หนึ่งให้สองพบว่าเครื่องนี้ฟ้องว่าเหนียวมากค่าการต้านมันสูงเป็นหมื่น เป็นหมื่นกรัมหรืออะไรมันก็จะมีหน่วยของของแต่ละค่าอยู่
ว่ามันก็สอดคล้อง
มาแปลผลสอดคล้องกัน
อุปกรณ์มีค่าเยอะ
เพราะบางทีคนพูดมัน มันมันคนพูดมันก็บอกว่า
เหนียวแต่ละคนไม่เท่ากัน
มันเหนียวมันนุ่มมันไม่เท่ากันในความคิดของแต่ละคน เราต้องเอาเลขทางวิทยาศาสตร์มามาคุย
อาจารย์ขาตรงข้างนี้ลงได้ไหมคะ โอเคมานี่ค่ะมานี่มานี่มานี่หนู
ลงแหงลงแหงเยอะเปิดประตูข้างเดียวขึ้นมาจะได้สแกนนิ้วขึ้นมาเลย
他他怎么？